สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน AutoThailand อยู่กันกับ รถกระบะ 3 รุ่นใหม่จากโตโยต้านะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับว่า 3 รุ่นนั้นจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนไปบ้างครับ
ครับและตอนนี้เราก็อยู่กันกับ Hilux Revo GR Sport ตัว 4 ประตูขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะมีจุดเด่นของเขาก็คือระบบช่วงล่างนะครับ ที่ได้รับการปรับเซตมาโดยใช้เป็นโช้คอัพแบบ monotube นะครับ เดี๋ยวเราตามไปชมกันครับว่า ความหล่อของเขาในแบบมาจากโรงงานเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับ Revo GR Sport ตัวนี้ครับ ครับเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นกระจังหน้านะครับ ตัวขอบจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็มี ตรงกลางนะครับ เป็นลวดลายพร้อมโลโก้โตโยต้าเป็นสีดำเงานะครับ ตรงข้างๆนี้ก็จะมีสปอตไลท์มานะครับ เพิ่มความดุดันนะครับสำหรับด้านข้างนะครับ จะเห็นว่ามีโป่งข้างให้ด้วยนะครับ โดยจะมีตัวตกแต่งเป็น วัสดุสีดำมันนะครับ ตรงที่โป่งนี้นะครับ สำหรับ GR Sport ตัวนี้นะครับ ก็จะมีระบบกล้องมองรอบคันนะครับ ที่จะสามารถช่วยให้เราขับขี่ได้ง่ายดายนะครับ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น มาในช่วงท้ายนะครับ ด้านหลังก็จะมีการตกแต่งด้วย sport bar นะครับ สีดำนะครับ ครับไฟท้ายจะเป็นแบบ LED นะครับ พร้อมกับสติกเกอร์คาดรอบคันนะครับ ลาย GR Sport นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่า ตัว Revo GR Sport เนี่ยนะครับจะมีออปชันต่างๆ เพิ่มขึ้นมาหลายตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Blind Spot นะครับ RCTA นะครับช่วยเตือน ขณะถอยหลังนะครับ ระบบปรับความเร็วอัตโนมัติแบบ Cruise Control นะครับที่เป็น Adaptive ด้วย แต่ยังไม่สามารถทำงานได้ถึงจุดหยุดนิ่ง ในส่วนของด้านหลังนะครับ เราก็จะเห็นกันชนหลังนะครับ ที่ทำออกแบบมานะครับ เพื่อใส่เซ็นเซอร์นะครับ สำหรับ Revo GR Sport ตัวนี้ครับก็จะมาพร้อมกับฝาท้ายที่เปิดปิดง่ายนะครับ มือเดียวนะครับ เบาๆนะครับ ก็ เรียกว่า ทำให้เปิดปิดง่ายนะครับ ผู้หญิงคุณผู้หญิงหรือ คุณผู้ชายสามารถใช้งานได้อย่างสบายเลยนะครับ ในส่วนของล้อนะครับ ก็จะมาพร้อมกับ ล้อแม็กนะครับ รวมถึงไฮไลท์ของเขาก็คือระบบเบรกเป็นคาลิเปอร์สีแดง GR นะครับ ลวดลายของล้อเขานะครับ ก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเขานะครับ โดยจะมีขนาด 18 นิ้วนะครับ มาพร้อมยาง 265 60 นะครับ มากันที่อีกส่วนนะครับ ระบบเบรกนะครับ ด้านหลังจะยังเป็นโครงดัมเบรกเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็น่าเสียดายนะครับที่ ไหนๆก็เป็น GR Sport แล้วนะครับ น่าจะเป็นดิส4ล้อมานะครับ และไฮไลท์ของรุ่นนี้ก็จะอยู่ที่ระบบช่วงล่างนะครับ ที่จะเป็นแบบ monotube นะครับ เห็น ปรับเซตมาเพื่อเน้นการขับขี่ที่ดีขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะต้องไปลองกันอีกทีนะครับ ว่าจะมีสมรรถนะการขับขี่ที่แตกต่างจากเดิมยังไง นี่นะครับจะเป็นระบบช่วงล่างโช้คอัพ แบบ monotube นะครับที่ทาง Revo GR Sport เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ไปดูกันที่ภายในกันต่อนะครับ สำหรับ Revo GR Sport นะครับ ก็ยังคงธีมการตกแต่งนะครับ มีการเล่นด้ายแดงนะครับทำให้ดูชิ้นงานมีคุณภาพนะครับ สำหรับภายในนะครับกลิ่นอายของความเป็น GR Sport ครับเริ่มต้นที่นี่เลยครับ หัวหมอน GR Sport โลโก้เขาสวยงามนะครับเบาะจะเป็นหนังแบบหนังรูนะครับกับหนังสังเคราะห์ผสมกันรวมถึงการเดินด้ายแดง แล้วก็มีแถบสีแดงนะครับ ทำให้ดู ความเป็นเอกลักษณ์ ในแบบสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ภายในนะครับ layout หลักๆก็คงเหมือนเดิมนะครับ แต่จะมีการตกแต่งเพิ่มเติม อย่างเช่นพวงมาลัยเนี่ยฮะจะเป็นการเปลี่ยนใหม่นะครับ มีการหุ้มหนังแล้วก็เดินด้ายแดงนะครับ รวมถึงมีโลโก้ GR Sport ตรงนี้มาให้ด้วยนะครับ ปุ่ม Push Start จะเป็นโลโก้ GR Sport นะครับ รวมถึงมาตรวัดเขาจะมีโลโก้แสดงขึ้นมาเป็น GR Sport ตอนเราเปิดใช้งานแรก ๆ นะครับ ชุดขาเบรกต่างๆนะครับ ก็มีการตกแต่งสวยงามนะครับ สำหรับห้องโดยสารด้านหลังนะครับ GR Sport ตัวนี้ของ Revo เนี่ยครับ มีช่องแอร์หลังมาให้นะครับ คือบรรยากาศภายในนะครับ คอนโซลหน้านะครับ ก็จะมีความโดดเด่นที่ตัวพวงมาลัยนะครับ นอกจากการเดินด้ายแดงและโลโก้แล้วนะครับ ยังมี Paddle Shift มาให้ใช้งานด้วยนะครับในรุ่นนี้ อีกจุดหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาในการตกแต่งภายในนะครับ ก็คือ Smoke Silver นะครับ ก็คือแถบสีเงิน ดำๆลมควันอย่างนี้นะครับ ก็จะเพิ่มความพรีเมียมนะครับ ดูให้ห้องโดยสารนะครับ คอนโซลหน้าดูดีดูหรามากยิ่งขึ้นนะครับ มากันด้านขุมพลังของ Revo GR Sport ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น 2,800 ซีซีนะครับ ที่ให้แรงม้าถึง 204 แรงม้ากับแรงบิด 500 นิวตันเมตรนะครับ โดยมาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ
Hilux Revo GR Sport Double Cab ขับเคลื่อน 4 ล้อ เกียร์อัตโนมัติ เปิดราคาที่ 1,299,000 บาท
ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กันกับ Hilux Revo GR Sport นะครับ ตัวขับ 2 ล้อตัวเตี้ยนะครับ ซึ่งเป็น รุ่นใหม่นะครับที่ได้รับการตกแต่งมาเพื่อเน้นความสปอร์ตนะครับ เดี๋ยวตามไปดูครับว่าเขาจะมีอะไรเพิ่มเติม มากันในรุ่นนี้บ้างนะครับ ครับก็เริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะครับเขาก็จะมาพร้อมกับชุดแต่งนะครับชุดแต่งนะฮะรวมถึงกระจังหน้านะครับ จะเห็นได้เลยนะครับว่าก็เป็นเอกลักษณ์ของ GR Sport นะครับ สำหรับในรุ่นนี้นะครับนอกจาก part รอบคันแล้วนะครับ part รอบคันแล้วก็จะมี ล้อแม็กรวมถึงคาลิปเปอร์เบรกสีแดงเป็นโลโก้ GR Sport มาให้ด้วยนะครับ เรียกว่าดูดีทีเดียวนะครับ ด้านข้างประตูก็จะมี ตัวโลโก้ GR มาให้นะครับ การตกแต่งก็จะเน้นเป็นโทนดำเหมือนกันนะครับตัวกระจกข้างนะครับสติกเกอร์ก็จะมีมาให้ เป็นลาย เฉพาะของเขานะครับ มาที่ด้านหลังครับ ด้านหลัง น่าเสียดายนะครับด้านหลังจะเป็นแบบดรัมเบรกธรรมดานะครับ ตัวนี้เป็น GR แล้วนะครับแต่ยังเป็นดรัมเบรกธรรมดา มาพร้อมกับ ล้อบิสโตนครับ ด้านข้างทั้งคันนะครับจะมีสเกิร์ตรอบคันนะครับ ในรูปแบบของชุดแต่ง GR Sport มานะครับ ด้านท้ายนะครับก็ จะมีความสวยงามของชุดแต่งของเขานะครับ ที่เห็นชัดๆเลยครับตัวนี้ครับตัวสเกิร์ตล่างตัวนี้นะครับก็จะมี diffuser ด้วยนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นโช้คอัพเฉพาะของ GR Sport ในรุ่นขับ2ตัวเตี้ยนะครับ ถ้าเป็นตัวที่เป็นรุ่นขับเคลื่อน4ล้อนะครับ GR Sport ตัวยกสูงนะครับจะเป็นโช้คอัพแบบ monotube นะครับ มาดูกันที่ด้านในบ้างนะครับด้านในของ GR Sport ตัวขับ2นะครับ ก็หลักๆแล้วนะครับที่เห็นชัดเจนก็คือจะเป็นเบาะนะครับที่จะเป็นหัวหมอนแบบติดกับตัวเบาะไปเลยนะครับแล้วก็จะมีโลโก้ GR Sport มาให้ด้วยนะครับอีกจุดหนึ่งที่มีความ เปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นมาก็คือพวงมาลัยนะครับมีการเดินด้ายสีแดงนะครับแล้วก็มีตัวโลโก้ GR Sport มาให้นะครับ ก็ พูดถึงบรรยากาศที่เขาตกแต่งมาก็ถือว่ามีความสปอร์ตดูสวยงามนะครับ ครับและในรุ่นนี้ที่พวงมาลัยนอกจากจะ มีโลโก้รวมถึงเดินด้ายแดงแล้วนะครับยังมีตัว Paddle Shift นะครับมาให้ใช้งานอีกด้วยครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือแป้นเหยียบนะครับเขาก็จะเป็นแบบอลูมิเนียมมาให้นะครับ สวยงามเลยดูสปอร์ตดุดันในสไตล์รถ แบบนี้นะครับ จะสังเกตได้นะครับว่าการเดินด้าย เราจะเห็น ชัดเจนในเบาะคู่หน้านะครับคู่หน้าในบริเวณด้านหน้านะครับ โลโก้นะครับ นี่ ครับเป็นด้ายแดงนะครับ ก็ให้อารมณ์สปอร์ตอีกแบบหนึ่งเป็นการตกแต่ง เพิ่มเข้ามานะครับ นี่นะครับ ภายในนะครับของคอนโซลหน้าของตัว GR Sport ตัว 4 ประตูขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ มากันที่พื้นที่โดยสารด้านหลังนะครับ ตัวเบาะก็ยังคงเหมือนเดิมครับมีการเล่น โทนสีออก เทาๆดำๆนะครับตัวพื้นเบาะนะครับจะเป็นแบบหนัง เขาเรียกว่า หนังรูนะครับที่ดูแล้วจะเวลาเรานั่งแล้วผิวสัมผัสมันจะ ทำให้กระชับดีนะครับรวมแล้วข้างๆตรงที่เราไม่ได้สัมผัสโดยตรงเนี่ยมันจะเป็นพวกหนังสังเคราะห์นะครับ ด้านหลังนี้ยังไม่มีแอร์ช่องแอร์นะครับ มากันที่เครื่องยนต์นะครับของ GR Sport ตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ 2.8 นะครับ240 แรงม้ากับ 500 นิวตันนะครับ หลักๆแล้วยังเป็น layout เดิมนะครับ มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ
โดย Hilux Revo GR Sport Double Cab ตัวเตี้ยขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ เปิดราคาที่ 889,000 บาท
ครับตอนนี้ผมก็อยู่กันกับ Hilux Revo อีกรุ่นหนึ่งนะครับตัวนี้จะเป็น Z-Edition เป็นตัวขับ 2 นะครับที่ได้รับการตกแต่งจากชุดแต่ง เลเซอร์นะครับซึ่งตัวนี้ก็ โดยรวมแล้วก็ออกมาแนวสปอร์ตดุดันนะครับแบบรถซิ่งว่างั้นครับมีทั้งล้อแม็ก part รอบคันนะครับเดี๋ยวเราตามไปชมกันครับว่า เขาจะมีอะไรกันบ้างครับ ครับสำหรับ part เลเซอร์นะครับก็ รวมๆแล้วก็อยู่มูลค่าประมาณ 60,000 กว่าบาทนะครับซึ่งจะได้อะไรบ้างนั้นครับไปดูกันเลยครับ ด้านหน้านะครับเป็นสเกิร์ตหน้านะครับสติกเกอร์ที่ฝากระโปรงนะครับ รวมถึงล้ออลลอยนะครับ ล้ออลลอยสีขาวนะครับที่ มีลักษณะออกในแนว racing หน่อยนะครับ ด้านข้างก็จะมีการคาดสติกเกอร์พร้อมกับสเกิร์ตข้างนะครับ สำหรับล้อนะครับจะเป็นล้อ Cosmic Advance นะครับ ขอบ 18 นิ้วนะครับมาพร้อมยาง Cosmic นะครับ 255 50 R18 นะครับ ดูรูปทรงแล้วครับ fitment ก็ถือว่าซิ่งใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็น 4 ประตูตัวเตี้ยนะครับ ครับมาดูกันที่ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายก็จะมีตัวหลังเนี่ยนะครับ เป็น ตัวปิดด้านหลังเนี่ย นะครับ จะเป็น รูปแบบของเขานะครับ จะเห็นว่าที่เราเห็นหลักๆเนี่ยนะครับ ก็คือตัวสติกเกอร์นะครับที่ได้รับการตกแต่งเพิ่มเติมเข้ามา ทำให้ดูมีสไตล์เป็นเฉพาะของรุ่น Z Edition นะครับ ด้านหลังก็มาพร้อมกับ แม็กคอสมิกเหมือนเดิมนะครับ พร้อมยางนะครับ โดยยังเป็นตัวดัมเบรกอยู่นะครับ สำหรับภายในนะครับก็ มีรูปโฉม ข้างในเหมือนเดิมนะครับ ในรูปแบบของ Revo นะครับ ตัวเบาะเป็นผ้านะครับ ผ้าลายออกสีโทนสีดำนะครับ เรียกว่าภายใน ยังคงความสุขสบายเช่นเดิมนะครับ เพิ่มความสปอร์ตที่ภายนอกนะครับ แต่ภายใน ยังคงกว้างขวางนั่งสบายนะครับ เช่นกับ Revo รุ่นเดิมๆนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะครับ ของ Revo นะครับ สเปคปกติเลยนะครับ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับของ Revo Z-Edition นะครับ ที่ตกแต่งมาให้ ในสไตล์ของชุดแต่งเลเซอร์นะครับ
โดย Hilux Revo รุ่น Z Edition เปิดราคารุ่นเริ่มต้น Smart Cab ขับเคลื่อน 2 ล้อ 619,000 บาท และในรุ่นท็อป Double Cab ขับเคลื่อน 2 ล้อ เกียร์อัตโนมัติ 805,000 บาท